เนี่ยพี่มาแล้วเนี่ยพี่ P4 เองอะไรเนี่ย มันดาวอะไรวะหน้าเท่
ผม B1
นะครับเป็น2เฮ้ยทำไงอะอิโมจิ เฮ้ยกดไงอิโมจิอะ
กดซ้ายค้างพี่
กดซ้ายค้างเหรอ เฮ้ยเท่จังวะ นี่เรามาอยู่ดาวอะไรเตอร์
หนาวอะไรไม่รู้หนาวจัด
เหรอ กระโดดเป็นกบเลย อันนี้เรามาทำอะไรอะ
เนี่ยพี่
เรามาทำอะไรอะ
ไปที่เพื่อนมา
โอเคนะ พี่มีสูตรด้วยอะเองเอาสูตรป่ะ
สูตรเลยพี่
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา A B start
Okay.
อืม
<laughs> สูตร30ตัวไง โอ้เอาเรื่อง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  <laughs> ใกล้ไปแล้ว ทำไมเพื่อนมันสั่งเยอะจังวะอุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ยมีแบบนี้ป่ะ
หืม
<laughs> มีแบบนี้ป่ะอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บที่ไหน เออ
มันยิงเพื่อนได้นะพี่
เออโคตรเจี๊ยเลย หลังหลังหลังมาแมลงหลังมา โวยหมดเลยปูผมอย่างเดียวเลยปูเราก็มี เราก็มี ข้างหลังเพียบเลยเตอร์
วิ่งอยู่
ลูกซองนี่หว่า เรียบร้อยแตกมันขวาหลังหลังหลังเตอร์ระเบิดเลย ระเบิดเลย <laughs> ไล่กวดใหญ่เลย ไล่กวดแตกแตก เอาว่ะเอาว่ะไล่แตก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  อ่ะ ถอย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  นี่อย่าไม่ตายวะ นี่อย่าไม่ตายวะระเบิดไปเลย ระเบิดไปเลย สองตัวก่อนนะก่อนนะ เรียบร้อย ใครร้องเลยวะ <laughs> รีโหลด โอ้ย โลดอยู่ อุ้ยแม่งกระโดดเกาะอ่ะ <laughs> ปูนเพียบเลย แบบสั่งปูพรมยับยับเลย มีคนเดียวไงเราก็มีนะ เออ ปูใส่เพื่อนแม่งเลยปูพรมอ่ะตัวใหญ่วะ โอ้โห บึ้ม <laughs> กูเละไปหมด เออใหญ่จริง แล้วใหญ่จริงโดนอะไรวะ <laughs> ละครคนบ้าเลย ป้อมหมดว่ะป้อมปืนหมด มาแล้ว เออแตก นี่ไง เพื่อนตายไหมฮัลโหล เอ้ยตัวใหญ่
โอ้ my god
โอ้ใหญ่เกิน reload ก่อนนะ reload ก่อนนะ เออมันดีเอาไปทอดกรอบเลย เอ้ยพ่นกดพ่นกดตัวพ่นกด เอ้ยใหญ่จริงว่ะตัวเนี้ย <laughs> เอาตายหนึ่ง
โอ้ยเพื่อน
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ถอยทหารถอยทัพ <laughs> ทหารถอยทัพ
โอ้ย
ใหญ่ไป เตอร์ช่วยหน่อยดิโอ๊ย ปลุกพี่ด้วยปลุกพี่ด้วยเอา
เอ้ย
ตายแล้ว เรียกพี่หน่อยดิชุบพี่หน่อยดิ เรียกน้ำปลาไกลๆไอ้เตอร์ เฮ้ยสุดยอดเลย ชุบกันรัวๆชุบกันรัวๆ ตายแล้วโอ้ เตอร์สู้มัน เตอร์สู้มันสวยเตอร์
เอ้ยแตกแตกแตก
เอาว่าเอาว่าเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เออใครปูพรมมาแม่งโคตรเอาอ่ะ
โอ้ย
หาย มา เออ
ไปพี่ได้เวลากลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว attraction ทางไหนวะ เออกลับบ้านไปอีหมาย ทางไหนวะ <laughs> ออกขวาขวา
<laughs>
โอ้ขวาโอ้ขวา
อย่าทิ้งเพื่อน
ทำไมวิ่งอ้อมจังวะโอ้โห เตอร์ทางไหนวะ <laughs> ภูเขาอย่างเดียวเลยมีแต่ภูเขา โอ้ตัวก่อนหนาด้วย ยิงไม่เข้าอ่ะต้องยิงตูดว่ะ
ยิงตูดยิงตูดยิงตูด
ตูดยิงตูด reload ว่ะ เตอร์หลังเพียบเลย
เฮ้ย
เพื่อนระเบิดไปแล้วเพื่อนระเบิดไปแล้วเคลี้ยงแล้วเคลี้ยงแล้วพี่เคลี้ยงระเบิดรัวๆเลย แตกแล้วแตกแล้ว
สวยพี่
เออสวย กระสุนหมดลูกสองลูกสองลูกสอง ตัวแตก เออกลับบ้านเลย <laughs> ไอ้ไข่พ่นเลเซอร์ใส่เดี๋ยว โอ้ ขอโทษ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  พี่หมายเตอร์ยิงโหลดอยู่ เตอร์เพื่อนทหารถอยทัพแล้ว ไปเว้ยไปเว้ย เตอร์กลับเร็ว พี่ปูพรมแล้วเองต้องกลับได้แล้วพี่ปูพรมแล้ว ยันไว้ทหาร เรียบร้อยกระสุน supply อ่ะไปดีกว่าเว้ย ไอM2 วิ่งยาวเลย <laughs> วิ่งกลับมาเฉยเลย โอเคกลับบ้านแล้ว <laughs> ต้องกดสูตรอีก <laughs> เรียบเลยปูผมแม่งตรงนี้เลยเอาให้ชิบหายเต้
เอ้ย
มันอยู่ตรงน้อง <laughs> โคตรเชี่ยเลยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวมันหลังอ่ะ เอาใครยิงอ่ะโอ้ย ร้องเลย <laughs> ขอร้องปลุกเลยปลุกเลย ปลุกเลยเร็ว มาแล้ว มึงจะมาตายตรงนี้ได้ไงต้องได้กลับบ้านไอ้ป้าเอ้ย เออ เวียงไปเวียงไป ไม่น่าปืนนี้ไปเลยวะเออ ใครยิง <laughs> โอ้ มาแล้วเตอร์ แป๊บนึง พี่ปลุกแล้วพี่ปลุกแล้วพี่แยกแล้ว
โอ้
ลงมายัง เครื่องบินจะมาแล้วเองต้องได้กลับบ้านพร้อมพี่นะ
ลงมาแล้ว
<laughs> ลงมาคนน่ากลัว เก็บ เครื่องบินมาแล้วกลับบ้านเว้ยกลับบ้านเว้ยกลับบ้านอ้าวอ้าว
เฮ้ยพี่ระวังเครื่องบินทำนะ เฮ้ยใครโดนเครื่องบินทำวะ
อ้าว โคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวปลุกกูก่อน ปลุกกูก่อน
เฮ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ย
โอ้ไม่น่ารอทหาร
ไหวแล้ว
ไปแล้วขึ้นกัน โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยเพื่อนเครื่องบิน
F2 กลับบ้าน โคตรเหี้ย โอ้แม่งเป็น14อ่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับไปเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบายปุ้นๆสวัสดีครับแล้วเจอกัน